จิตที่สำนึกรู้คุณย่อมมีแต่ความพึงใจไม่รู้จบ จิตที่สำนึกรู้คุณย่อมมีแต่ความพึงใจไม่รู้จบค่ะเพื่อนๆ จากหนังสือ The Magic โดยคุณรอนดาเบิร์น ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 8 เครื่องปรุงมหัศจรรย์ค่ะ วันนี้พี่วาจะขอนำเพื่อนๆมาฝึกการสำนึกรู้คุณอาหารนะคะ ที่เราได้ทานไปทุกวันค่ะ วันนี้มีเมนูพิเศษนะคะมาแนะนำค่ะ เป็นเมนูสุขภาพค่ะ เมนูสลัดของพี่วานะคะ เมนูสุขภาพนี้ก็จะมีไข่ต้มนะคะ มีไข่ต้มโปรตีนอย่างสูงนะคะ มีแครอทค่ะ มีอะโวคาโด มีมะม่วงเขียวเสวยของโปรดของพี่วาเลยนะคะ มีธัญพืชค่ะ ข้าวโพด ถั่วแดง และก็มีงาขาวค่ะ และที่สำคัญวันนี้พี่วาก็จะเติมน้ำมันหอมระเหย ลามนะคะ ลามคือมะนาวลงไปด้วยค่ะ ลามคือมะนาวภาษาไทยของเรานะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติสร้างความสดชื่นค่ะ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยนะคะ น้ำลายหกค่ะ พูดถึงมะนาว เราจะหยดลงไปนะคะ หยดมะนาวนะคะ หรือลามนะคะ น้ำมันหอมระเหยที่ทานได้เป็น Vitality ฉลากขาวนะคะ ก่อนที่เราจะทานนะคะ เราก็จะมีการสำนึกรู้คุณค่ะ สำนึกรู้คุณค่ะ ผู้ที่ปลูกนะคะ ปลูกพืชผักผลไม้ ผู้ที่เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไก่ให้เราได้ไข่นะคะ ผู้ที่เก็บเกี่ยว ผู้ที่นำส่งนะคะ จัดส่งจัดจำหน่าย ผู้ที่นำมาขายให้กับเราในร้านหรือที่ตลาดนะคะ น้ำลายหกค่ะ <laughs> ลามันทำให้น้ำลายหกนะ กลิ่นหอมๆค่ะนะคะ แล้วก็ผู้ที่ปรุงนะคะ ร้านที่เขาปรุงน้ำสลัดนะคะ จัดเตรียมล้างมีฟักทองด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ จัดเตรียมจัดล้างอย่างสะอาดนึ่งนะคะ ปรุงมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจัดจำหน่ายให้กับเรา แล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่เลือกทานอาหารสุขภาพค่ะ ขอบคุณน้ำมันหอมระเหยนะคะ ลามที่มาเพิ่มรสชาติ เพิ่มคุณค่าและเพิ่มภูมิต้านทานให้กับเราด้วยค่ะ เดี๋ยวมาทานกันเลยนะคะ พี่วาจะมาคลุกให้ดูค่ะ มาเริ่มคลุกกันเลยนะคะ คลุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทานกันค่ะ เพื่อนๆ ขออนุญาตทานทางออนไลน์นะคะ ส่งให้เพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ น้ำลายหกค่ะเพื่อนๆ ฟักทองนะคะ สุขภาพ